โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะดีๆเราก็สู่ RTP Channel นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อคลิปที่แล้วเนาะที่ผมได้ใส่ ใส่ไอ้ครอบเป็นโหนกถังนี้ไปเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ ไปใส่คาร์บอนอีกชิ้นหนึ่ง เออชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สองนะชิ้นที่สองของของคันนี้นะตรงคือตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลย เขาเรียกว่าครอบไมล์เนาะเอ่อทำไมถึงทำไมถึงไม่ใส่พวกข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าผมอยากแต่งแบบเออแต่งข้างในอย่างเดียวอ่ะเป็นจุดแอบแอบเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มองก็เราก็จะไม่รู้อะไรเงี้ยเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะว่าผมมีคาร์บอนตรงนี้นะ เลยเท่ๆเก๋ๆหน่อย ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่บางบอนห้าเนอะเพราะมาเลยซอยเดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าไปบ้านเพื่อนเนาะ ก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ออกขับรถออกมาติดตั้งนะและนี่คือเก้าโมงนี่ ดีนะเพื่อนโทรมาปลุกนะแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันออกมาเลย <laughs> ว้ายเหี้ย ลืมไม่ได้ใส่เกียร์สอง โอเคเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยดีกว่า ตรงนี้โค้งก็สนุกใช้ได้อยู่ <laughs> โอ้โห แล้วผมก็ลืมซะสนิทเลยนะว่า ออกมามันต้องใส่ ใส่เสื้อแขนยาวสักหน่อยก็ดีเนาะ ยิ่งนี้นะใส่กางเกงขายาวนะไม่งั้นร้อนเนี่ย เออแต่มันก็ดีนะมันทำให้แบบ พุงเราอะ เหมือนมันเหมือนมีอะไรค้ำพุงเราอยู่อะเออแม่งดีตรงเนี้ยไอ้ครอบถังนะ แบบโหนกนะ โอ้โห จริงๆงานคาร์บอนของเอ่อ รถรถเราเนี่ยมันก็ไม่แพงนะที่จริงอะ ของหกห้าศูนย์นะเขาเป็นของรุ่นอื่นนี้ผมไม่รู้นะแต่หกห้าศูนย์ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ที่ผมเห็นมานะ นี่แต่ถ้าแรงคันก็มีมีหลักแสนเนี่ย <laughs> โอเคใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ก็ที่ผมมานี่เป็นของช่อง Biker Thailand นะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดูลิงก์อยู่ข้างล่างนะโอเคเราไป ดู ดูกันเลยดีกว่า
ทำเสร็จแล้ว
เอ้ยขอบคุณมาก เจอกันเจอกัน
ฮะมงคลหน้าหลังรออยู่นะ
อ๋อรอกูรอเงินอยู่เดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวมาจัดแน่นอน เจอกันครับเพื่อน ครับผม
เฮ้ยถ่ายต้องหล่อฮะ
อืม เฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ มึงลองฟังมาดิได้ยินปะ
อะไรนะ อะไรนะ
เสียง
ทำไม เสียงอะไร
เสียง มึงได้ยินปะ
อ๋อ มันไอ้นี่อยู่แล้วมันสั่นนิดเดียว
อ๋อมันสั่นใช่ปะ
เออมันไม่หลุดหรอกฮะ
อ๋อมันเป็นเสียงสั่นไม่ใช่เสียงตัวนี้ใช่ปะ
เออ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากเลยเจอกันเจอกัน
เพราะว่างานหุ้มมันเสริมไอ้เนี่ยตอนเราลงแลกเกอร์ไง
อ๋อ เจอกันเจอกัน โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอื้อหือ เชี่ยแม่งสวยว่ะ รถแบบโคตรเต็มอ่ะนะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เนอะ ตรงนี้นะ เออส่วนใหญ่คนเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคนแต่ง น้อยมากนะอุ้ย ชิบหายแล้วเวลาไม่ตรง เชียร์โทรถามปาล์มก่อนแป๊บนึงนะฮะ เชียร์โคตรดัง
อะไรนะ
<laughs> เสียงต่อยโคตรดังเลย โอ้เสียงต่อยโคตรดังอะ โอ้ย ไอ้เหี้ยค่อยมาวันหลังก็ได้
นะนะนะถามพี่อะไรนะ
ไอ้เหี้ยปิดเฉย
นะ แบบ
ปกติไม่ปิดนะเว้ย วันนี้วันอะไรวะอ๋อวันอาทิตย์ด้วย
แล้วสงกรานต์แล้ววะ เออ
มันปิดทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วหรือเปล่า
ว่าวันที่พี่สามโมงฮะ เออของมึงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออไอจะถามว่าหกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ มันตั้งนาฬิกายังไงอะพี่ เดี๋ยวนะอ่าอ่าทอทอแล้วอ๋อไอกด select กับ set พร้อมกันใช่ปะ อ่าแล้วมันขึ้นยี่สิบสี่ hour อ่ะ กด set ใช่ปะ อ๋อ
สิบเอ็ด
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ตอนนี้อะไรสิบเอ็ดปะ
สิบเอ็ดสามหก
อ๋อแล้วพอกดเลือกปุ๊บแล้วกดเซตใช่ปะ อ๋อเท่าไหร่แล้วจอร์ด
สามหกสามเจ็ดละ
อ๋อแล้วพอเราก็กดไปถึงเวลาปุ๊บแล้วเราก็กดเซตอีกทีใช่ป่ะพี่เปา อ่าเดี๋ยวสี่ห้า เจ็ดเจ็ดเลยฮะ
ใช่
คือ อ่ะกดขวาแค่นี้เหรอพี่ กดกดขวาแล้วกดขวาแล้ว
กดอีกป่ะ อ๋อทิปอ๋อ
อ๋อโอเคพี่เปา ฟังนะ
ไอ้เหี้ยกูมาทำไมวะเนี่ย
โทรหาได้ก็เออถือว่าทางกลับบ้านมึงก็ได้
<laughs> เออเจอกันเพื่อน
ฝากไว้ดี
อันนี้ให้กูเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยขอบคุณมาก ไอ้เหี้ยจะไปถึงบ้านไหมเนี่ยเอ้ยเจอกันเพื่อน
ผูกไอ้เนี่ยผูกก่อนอ่ะแล้วค่อยแขวนข้อมืออ่ะถ้าลมจะได้ไม่เข้าถุง
อ๋อ เราว่าอย่างนี้ได้ป่าวะ
มึงก็ผูกข้อมืออย่างเงี้ยแล้วก็ติดไปก็ได้
อย่างนี้เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยสูตรใหม่ว่ะเอ้ย
นั่นแหละ
เจอกันขอบคุณมากเพื่อน
เออก็หลอกนี่ไปเลย เอาเลยดิ
เจอกันเจอกัน ไอ้เหี้ยเวลาแม่งตั้งเองได้ โอเคครับทุกคนก็ใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ research ให้ดูนะ research ให้ดูสักหน่อยนึงเดี๋ยวเป็นท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็ใครก็ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะมันมันสวยมากๆจริงๆนะ แล้วส่วนตั้งเวลาก็เออก็อย่างที่เพื่อนทำให้พวกทำให้ดูนะ ใครตั้งไม่เป็นก็ตามนี้นะ โอเคครับก็บ๊ายบายครับเจอกันครับ